เชิญท่านกิติรันเลิศอุริศพักดีครับเรียนท่านประธานกับผมกิติรันเลิศอุริศพักดีผู้แทนรัษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขตเลือกตั้งที่หนึ่งคนปักน้ำโพพักเก้าไกลผมขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอภิปรายเพื่อสนับสนุนให้สภาผู้แทนรัษฎรตั้งคณะ กับมาทีการวิสามันเพื่อพิจารณาแนวทางการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายและนโยบายที่ห้ามหรือเป็นอุปสรรคต่อการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินที่อยู่ใส่บนพื้นที่สูงและเกาะนะฮะและยติที่ที่ดินของเพื่อสมาชิกได้นําเสนอนะครับปัจจุบันความเหลื่อมล้ําการครอบครองที่ดินโดย80%ของที่ดินทั้งหมดกระจุกตัวอยู่ที่คนรวยที่สุด5%ในขณะที่75%ของคนไทย ไม่ดนไม่มีที่ดินทํากินเป็นของตัวเองขอสไลด์ถัดไปนะครับปัญหาการออกกรรมสิทธิ์ที่ดินในปัจจุบันจากเอกสารประกอบการพิจารณานี้ในปี2564ประเทศไทยมพีพื้นที่ถือครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหนึ่ง้อยส้าล้านไร่ประชาชนที่มีที่ดินเป็นของตัวเองประมาณส8แปดเปอร์เซ็นต์หรือเจิบล้านไร่และกว่าเจ็ดิบเจดล้านไร่เป็นที่ดินที่ต้องเช่าผู้อื่นนะครับในส่วนปัญหา การไร้ที่ดินทํากินมีผู้ไร้ที่ดินทํากินขึ้นทะเบียนสปกกว่า8ปดแสนสองหมรายขอสไลด์ถัดไปครับผมขอสื่อสารปัญหานี้โดยยกตัวอย่างปัญหาในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นปัญหาเรื่องรากเป็นกรณีพิพาทครับเป็นที่ดินจากพระราชกิจดีกากําหนดเขตห่วงห้ามที่ดินตำบลปาาต้นโพอำเภอเมืองอำเภอพระยุหคิรี โรคพระจังหวัดนครสวรรค์พื้นที่กว่า2 0 0แ0 0ไร่นะครับจากตั้งแต่พุทธศักราช2479นั่นคือเป็นกฎหมายที่ประกาศยึดที่ดินของประชาชนก่อนสงครามโลกครั้งที่2อีกนะครับว่า87ปีล่วงมาแล้วและจากข้อมูลพระราชกิจการฉบับนี้ก็มีอยู่ในหลายพื้นที่นะครับที่มีการใช้ที่ดินโดยกองทัพนะครับขอสไลด์ถัดไปครับ ยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นประกาศพระราชกิจิกาของสไลด์ถัดไปนะครับนี่เป็นแผนที่นะครับที่พระราชกิจดิการฉบับนี้ผมได้ซ้อนทับกับแผนที่ของกรมที่ดินนะครับในปัจจุบันสังเกตเส้นสีแดงเล็กๆเ,เป็นการออกเอกสารสิทธิ์ได้นะครับพื้นที่ตอนบนสุดก็คือตั้งแต่ะสะพานเดชาติบงลงมาจนถึงด้านล่างสุดบริเวณ อำเภอพะยาคิรีนะครับขอสไลด์ถัดไปครับยกตัวอย่างนะครับนี่เป็นไทม์ไลน์ของปัญหาที่เกิดขึ้นจากพระราชกิจการฉบับนี้นะครับยกตัวอย่างใน10ปีมานี้นะครับมีกรณีที่ทหารมีการซ้อมยิงปืนใหญ่และกระสุนตกไปทับ รถของประชาชนเสียหายนะครับในปี2556นะครับแต่เคราะดีไม่มีใครได้รับอันตรายและอีกกรณีหนึ่งนะครับในปี2564มีการชุมนุมประท้วงของประชาชนตำบลเขาทองอำเภอพระอยุหยคีรีจังหวัดคนครสวรรค์ที่ทหารเตรียมออกหนังสือนอสรหรือหนังสือสำคัญที่หลวงกว่า3,000ไร่นำไปใช้เพื่อเป็นสนามซ้อมยิงปืนใหญ่นะครับซึ่งทับที่ดินทำกินของประชาชนจนต้องร้องเรียนไปเกือบทุกหน่วยงาน แล้วก็มาร้องเรียนกับคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในสมัยประชุมที่ผ่านมาของสภาผู้แทนรัศดรชุดที่แล้วนะครับปัจจุบันได้โครงการดกกาวได้เหมือนจะถูกชะลอไปนะครับแต่ประชาชนในพื้นที่ก็ยังไม่ไว้วางใจนะครับขอสไลด์ถัดไปครับอันนี้เป็นภาพกรณีเหตุการณ์นะครับในปี5-6ที่กระสุนตกบนรถของประชาชนนะครับขอสไลด์ถัดไปครับกรณีถัดไปครับ อันนี้เป็นภาพของอแผนที่นะครับหลังมหาลัยมหิดลที่จะอ,อ่าหนังสือเอกสารสิทธิ์นี้ขสไลด์ถัดไปครับกรณีที่2ครับเป็นกรณีที่ดินเรือนจํากลางของนครสวรสวรค์กับประชาชนกลุ่มนแสวงแอบเพชนะครับมีข้อพิพาทกว่า30ปีแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปครับเพราะขาดการมีการส่วนร่วมของประชาชนและความตั้งใจจริงในการแก้ปัญหาสไลด์ถัดไปครับ ทั้งสองกรณีนี้นะครับผมจึงขอเสนอแนวทางแก้ไขปัญหานะครับขอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณายกเลิกพระราชกิจการฉบับนี้ปี2479ที่ครองพื้นที่กว่า2แสนไร่นะครับในจังหวัดนครสวรรค์แม้ปัจจุบันการถือครองโดยกรมธนารักนะครับแต่กองทัพก็ออยังอ้างสิทธิ์ครอบครองที่ดินจากพระราชกิจการฉบับนี้อยู่นะครับซึ่งทําให้การพิสูจน์สิทธิ์เป็นไปด้วยความล่าชาและยากลําบาก และหากมีการพิสูจน์สิทธิ์แล้วนะครับพื้นที่ของประชาชนอาจจะไม่มีหลักฐานเพียงพอในการออกเอกสารสิทธิ์รัฐโดยกรมธนารักษ์ควรให้ผู้ที่มีข้อพิพาทหรือพิสูจน์สิทธิ์ที่ดินอยู่เดิมได้สิทธิ์ในการเช่าใช้พื้นที่ในราคาที่เป็นธรรมจะทําให้ประชาชนมีที่ดินทํากินเป็นของตัวเองและมีการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจและการเรจริญเติบโต,ต,ตทางเศรษฐกิจอย่างมีนัยยะสาคัญ2คือให รัฐนะครับเพิ่มงบประมาณบุคลากรน,นะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่สำรวจผมไปคุยกับกรมธนารักษ์ที่จงังหวัดนครสวรรค์มานะครับมีการฝากเรื่องนี้มาเพราะว่าคนที่ทําหน้าที่ในการสํารวจออกสํารวจเอกสารสิทธิ์มีน้อยเหลือเกินนะครับเพื่อทําให้มีการพิสูจน์สิทธิ์ที่ดีทมกินที่ค้างอยู่ในระบบปจํปจำนวนมากนะครับท้ายก็ข้อที่3ก็คือให้มีการเพิ่มการประชุมหน่วยงานอย่างคองพอรอนะครับคอพอรอคือคณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิ์ ที่ดินของจังหวัดนครสวรรค์น,นะครับนั่งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดของทุกจังหวัดนะครับให้ถี่ขึ้นและมากขึ้นนะครับกว่าเดือนละครั้งอย่างที่เป็นอยู่นะครับซึ่งจะทําให้คิวในการออกเอกสารสิทธิที่ดินทํากินของประชาชนเพิ่มขึ้นนะครับข้อเสนอสุดท้ายครับขอสไลด์ถัดไปครับเป็นข้อเสนอที่จะแก้ปัญหาที่ดินทั้งระบบนะครับทั้ง3ข้อ1คือพัฒนาระบบภาษีที่ดินรวมแปลงครับคือรวมรวมมูลค่าที่ดินทั้งหมดแต่ละบุคคล และนิติบุคคลที่ถืออยู่แล้วจัดเก็บภาษีที่ดินในอัตราเข้าหน้า2คือปรับปรุงประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษีที่ดินไรแปลงแบบที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเพื่อป้องกันการหลบเลี่ยง 3. คือลดย่อนหรือส่วนลดภาษีที่ดินนะครับหรือเนกาทีฟแลนด์แท็กสำหรับพื้นที่ที่ถูกใช้เพื่อสาธารณะประโยชน์เช่นพื้นที่สีเขียวพื้นที่อนุรักษ์ระบบนิเวศตาม ระยะเวลาที่ตกลงกันนะครับอาจจะ3ถึง10ปีนะครับท้ายนี้ผมขอสนับสนุนให้สภาผู้แทรนราษฎรตั้งคณะกรรมาการวิสามา,พยายนพิจารณาศึกษาแนวทางการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายและนโยบายที่ห้ามหรือเป็นอุปสรรคต่อการออกเอกสารสิทธิในที่ดินของที่อยู่อาศัยบนพื้นที่สูงและเกาะและยะติของเพื่อนสมาชิกครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ